สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้พังก็มาพังใกล้ร้านพอดีใครเนี่ย GPS บอกให้พาแลนพาวาลินมาครับ มาได้มา หลอดทางรถไฟบ่ได้ เบื้องละที่มองได้แจ็ค
ตัวที่ว่ากับเขาอะตัวที่ว่าบานไปอ่ะมันดึก หลุดออกมาอ่ะ
เออ โอ้มันหลุด
มันบานไปมันหลุดออกจากกันเลยครับไปนั่นน่ะ มันต้องบานไหมอ่ะ
อืม นี่เป็นอยู่ใกล้ๆร้านสั่ง
ฮะ
อ๋ออ๋อ
บอก บอก
เอาพี่ ครับ โอ้ดีนะ อยู่ใกล้บ้านสร้าง โอ้
น้ำมันพอเติมไปเป็นลิตรแล้วเนี่ย
นึกว่าเอ้าโบกจังใดคือว่าถอยจากเที่ยวว่ะคือว่าเรียก
มันติงมาได้ผมอะไร
มันติ่งมาได้ พวงมาลัยมันหนักพี่น้อง
ดีเนาะมันบ่ล็อกอ่ะ
เออ
ถ้าล็อกนี่เบิดสิทธิ์เลยล่ะอันนี้มันยัง หวนได้อยู่
ดีบ่เป็นอย่างไร เอาสตาร์ทแอร์ไปยุ่นบ่นะ
แม่นครับผม สตาร์ทแอร์อยู่ ไปแล้วลูกบ่แล้วง่ายดอกเงี้ยวไปนั่นก็ได้
ไปกินข้าวก็ไปกินมันน่ะร้านกับข้าวอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ
โอ้ยแป๊บน้ำมันเข้าหัว
ล้ำมาจากไอ้พี่บูนครับกำลังที่ไป โพธิ์ศรีสุวรรณครับ
ผมว่าอยู่ ว่าเอ้า ออกกัดคือ นั่นคือพาเข้ามาทางนี้แต่นี่ผมก็คิดว่า
เป็นอย่างคือบ่ให้ออกใบพัดตั้งแต่พุ่นซะเนี่ย
ผมก็ที่ออกแล้วที่แรกนะผมชะลอเบิ้งวันนี้ว่า
เออ
ออกกัดมันที่เขาในเมืองแล้วมันที่ออกไปพัดเนี่ยถ้าออกกัดเข้าไปก็แสดงว่าเขายกสะพานขึ้นรอดได้แล้ว
เออ
แต่ว่าผมรู้อยู่ว่ามีสะพานนี่นะผมรู้อยู่
พวกผมบ่รู้ที่ละผมบ่เคยพาวาลินมาอย่างเทียเนาะ
ผมเนี่ยคือผมเนี่ยรู้อยู่ว่ามีสะพานนี่นะแต่ว่า ผมนึกว่ามันเขายกขึ้นแล้วไง
โอ้ แต่บ่เคยเข้ามาเนาะไอ้ตั้งแต่แล่นมาเนี่ยมีแต่อ้อมใบพัดซื่อ
ผมเคย เข้าจากทางฝั่งคุณน้ำมาน่ะผมเคยมาเจอแล้วผมเลยรู้ว่ามีสะพานอันนี้อยู่นี่แต่ผมไม่คิดว่าเขายกขึ้นแล้วนะคิด
ครับ ดียังมีหม่องให้เขาถอย อันประตูอหย่างบ่
เพราะว่าตะกี้ผมเคยเข้ามาน่ะมันรู้อยู่ว่ามีแต่ว่าคิดว่าเขายกขึ้นแล้วเห็นออกัสดิ้งดิ้งเข้ามาที่แรกผมสีเลี้ยวออกไปพลาดแล้วเด้เห็นออกัสดิ้งดิ้งเข้ามาเอ้ารถลำโพงไปได้กูก็ไปได้แล้ว
เออผมบ่รู้จักนะ
คิดว่ารถลำโพงไปได้กูก็ไปได้แล้ว
บอกว่าหน้าที่เขียนป้ายบอกให้เขารถบรรทุก สูงเกินนั่นน่ะบอกป้ายบอกแต่ก่อน
เออ
พุ่นกันเลี้ยว ดีแล้วว่า ทางอยู่ใกล้ๆ ใกล้สร้างครับอาจารย์เดี๋ยวผมนำหน้าไปก่อนได้แล้วเด้อ
ครับผมครับครับ
ครับ
ไปเลยผู้ที่ได้เห็นงานน่ะ
นึกว่าอีเดซอยเหลียอย่างกันครับ พอดีหน้าร้านพอดีเลยนะครับมัน แตกอยู่หม่องกันสามแยกนะครับขาสามแยกจ้อล้อยงเลยนะ เดี๋ยวได้เดินทางไปก่อนครับ ได้ไปหาตั้งเวทีพี่น้อง
หรือมี นอนพื้นอยู่ไม่
กุ้มเอ๋ย กุ้มเอ๋ยกุ้ม ออกไปทางไหนวะ
เรื่องนะ
หลังจากที่เบิ้งรถบัสได้ลำไยแล้วครับ ก็บ่เป็นอย่างไรครับ ไปบานไอ้ แบบ ไม่ มันขาดอยู่มองไอ้ จากกระปุกน้ำมันไปเข้าปั๊ม การสร้างบ้านใหม่แล้วก็ขันเติมน้ำมันไร น้ำมันแล้วก็เรียกครับ ก็น่าจะเดินทางต่อมาเนี่ย แต่ส่วนของผมก็ เบิ่งแล้วบ่เป็นอย่างไรก็เลยต้องออกมาก่อนครับที่ได้พาไปตั้งเวทีก่อน ก็บ่เข้าใจนะ GPS มันก็ลงไว้เขาเป็นรถใหญ่อยู่เนี่ย
เออ
ทุกเที่ยก็บอกแล่นแต่ใบพัดใบพัดแต่เที่ยวนี่จังไดคือพาอยู่เขา แล่นพาเมืองวารินนะเนี่ย
โหงกับ
งงเลย
ลอดอุโมงค์กับบ่ได้
มองลอดอุโมงค์บ่ได้ก็ว่าบ่ว่าอย่างแต่ที่จริงอ่ะมันเลี้ยวซ้ายออกมามันมานี่ได้เนี่ย
เออ
เขาน่าที่บอกว่ารถบรรทุกที่สูงเกิน เท่านั้นเท่านี้ รถทุกหินทุกซ้ายเขาก็แล่นลอดไปอยู่รถอัน พวกวัสดุก่อสร้างนะ เขาก็ลอดไปได้เนาะรถมันมีแต่หัวกับเขียนกับเงียบกับนั่นซื่อเนาะ รถ ห้ามรถบรรทุก ติดก้อนจากสามแยกนะก้อนอดสามแยกให้เลี้ยวซ้ายออก ข้ามทางรถไฟอย่างกับว่ากันไปแต่เนาะ
เออ
เขาก็บ่แม่นคนบ้านนี้เนาะสู ก็สิไปรู้น้ำเพิ่นเลย ดีมีหม่องให้ถอย
นี่บอกกับคันนั้นมึงจังละ
5-6 คัน GPS เข้ามาพาพี่เหมือนน่ะ เนี่ยที่จริงมันต้องออกมาใบพัดเสร็จเนี่ย
เออ
ก็ยังแปลกใจอยู่เอ๊ะมันคือหักมาพี่ดอก แต่กับบ่กล้าดังแข่งน้ำเขาเนาะกับเฮาบ่รู้เฮาบ่แม่นคนพื้นที่เฮาบ่แม่นคนบ้านนี้ <laughs> สิริบอกไปได้ก็ไปมุดน้ำไปนำกัน
สิริเริ่มบอกไปทั่วละ
กรุงเทพกรุงไทยละบอกดีแท้ๆเป๊ะ อันพอมาฮอดตรงไห้ตรงนาบ้านน้องนี่ปรากฏว่าพาได้ ลงทงลงทาไปพุ่น
ก็สิริ
บ่เคย
สิริเป็นคนกรุงเทพเนาะ
บ่เคยได้เข้าหน้าบ้านน้ำหมู่เขาจักเที่ยเข้าแต่หลังบ้าน
เออ สิริบ่เป็นคนบ้านนอกเนาะเป็นคนกรุงเทพเนาะ ก็เลยบ่รู้เรื่อง
ก็เลยหรือว่ารู้ว่าเขามักหาหนูหาปลาเนี่ยพาไปเลาะสระน้ำเนี่ยไป
อ่า
คูหญ้าคาเนี่ยไปตัวที่ตัวอย่างเลย ว่าจะฮอด226แล้วก็ทำฮอด ละงานนั่น เอาไอ้น้องตีตี้มันคือน้ำก้นเขาวะ
จังวะ
ไอ้ตีตี้ แสดงว่า GPS ทางเข้าเหมือนกันหมดเลย
เฮ้ย
ตีตี้เรียนน้ำกลนเขา
แต่มันดีเลอะมันดีตะเลิดไปพุ่นบ่ตัวนั้นล่ะ
ตะเลิดมันต้องตะเลิดไหม ไอ้ GPS ให้เขาเรียนรอดได้ ล้างรถไฟด้วยล่ะ
เด็กรถมีกันทุกคันก็บ่ยอมลงโบกโอ้ย นั่งก็นั่งซื่อ
80 กว่าโลหรอวะเดี๋ยว
ๆ
เนี่ยร้านขายอันนั้นน่ะ
เออโอ้เขาลงบริเวณด้วยนะ
บอก เดี๋ยวตอนทอดบอกก็ยังไงนะก็ได้ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวข้าวจวดไป หน้างานก่อนบัดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ